อยากกินยำ
เดี๋ยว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 อันนี้เดี๋ยวให้เขาพร้อมก่อน
<laughs> มาถึง shot feel เลยอยากกินยำเลย ขอส่วนลด
เดี๋ยวแม่พี่เขาเข้ายังพร้อมไหมคะ
ชอบกันขอส่วนลด
5 4 3 2
สวัสดีค่ะ แต่งนะคะ แต่งอาร์ตยำค่ะ
แม่เดี๋ยวนี้เป็นดาราท่านหนึ่ง
ท่านหนึ่งแล้วหนึ่ง
ไปอะไรยังไงคะแม่มาถึงแบบมา
ไปอะไรไง มีโอกาสได้เจอพี่โอ แล้วก็พูดคุยกันถูกคอ แล้วก็มีความรู้สึกว่าน่าสนใจ
อ่า
ก็คือพูดคุยกันในเรื่องของเฟื่องนครรวมถึงตัวบท แล้วก็ทำให้มีความรู้สึกว่าบทเรื่องนี้ถ้ามารับแล้วมีความ challenge มีความท้าทาย ก็เลย รับดู แล้วก็มีความรู้สึกว่าถูกคอกับจริตของ Star Hunter
อ่า
ก็เลยรับเล่น
เรื่องนี้ character เป็นยังไงครับคุณแม่
character เป็นแม่อ้อย แม่อ้อยจะเป็นประหนึ่งว่า เอาจริงๆเราเป็นคนสวย
อ่า
เรา <laughs> ชอบกันค่ะประหนึ่งว่าเราเป็นคนสวย เราเป็นเจ้าของประมาณค่ายเกี่ยวกับวงการบันเทิงเนาะเราก็เป็นหนึ่งว่ามี เป็นผู้จัดการของเจดันผู้จัดการของดาราเป็นเจ้าของค่าย เกี่ยวกับวงการบันเทิงล้วนๆเลยเราก็ว่าเอ้ยจริตเราได้หรออะไรอย่างเงี้ย
เออแล้วได้ไหม
เราเป็นคนเรียบร้อย สรุปว่าได้
มันเหมือนเป็นเล่นเป็นตัวเองด้วย
ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
เล่นเป็นตัวเองด้วย แล้วก็ส่วนหนึ่งก็ตามบทด้วย แต่ว่าทุกอย่างก็มีความรู้สึกว่า inner เรามันได้อยู่แล้ว
อ่า
คนมันสวยอยู่แล้ว
แม่มารับอย่างนี้แล้วงานธุรกิจต่างๆของคุณแม่ยัง
ต้องบอกว่าธุรกิจต่างๆ หลาย ๆ ตัวที่ทำเนี่ยยังคงบริหารจัดการยังคง stable running เหมือนเดิม เพราะว่าเราวาง key man ไว้สมมติร้านยำเราก็จะวาง key man ไว้แต่ละสาขา สมมติวางงานในวงการ เราก็จะมีว่าเราก็แบ่งเวลาว่าอันนี้รับวันนี้เดือนนี้รับอะไรแค่ไหน งาน speaker เอ่ยงานต่างๆเอ่ยเราก็จะแบ่งเวลากันอย่างชัดเจนและถูกต้องแม่เป็นคนที่ถนัดเรื่องการ manage เวลาของตัวเอง
ก็คือไม่กระทบใดๆเลย
กระทบเรื่องการตื่น <laughs> ถ้าต้องตื่นเช้าเนี่ยกระทบ
อืม
แค่นั้นเอง
ไหนจะแม่มันจะเป็นกรรมการ MUT อีกอะไรอีก
ใช่เดี๋ยว จบจากงานนี้เดี๋ยววิ่งละ
อ๋
ไปรอบ keyword รอบ
อ
keyword เลยฮะเดี๋ยววิ่งละแล้วก็กำการ MUT ก็จะมีรอบ first grade ไปละแล้วก็เดี๋ยวจะมีรอบนี้แล้วก็จะมีอีกรอบหนึ่ง
ไหน
โอ้ยหลายคนเลยเขาตาหลายคนตัวเต็งไม่เท่าไหร่แต่ว่านางซุกนางซ่อนเนี่ยน่ากลัว อันนี้น่ากลัว
เข้าวงการนางงามยังไงแม่
เข้าวงการยังไงเริ่มต้นจากไปเป็นกรรมการที่อุดรแล้วทีเนี้ยไปเข้าตาแล้วก็ดูจริตแล้วจริง ๆ แล้วเนี่ย20ย้อนอดีตไป20 ปีที่แล้ว ต้องบอกว่าเมื่อก่อนเคยทำนางงามมาแล้ว เวทีผู้ชายเวทีผู้หญิงก็ตั้งแต่ชยสอนสาครจันทร์2011 สอนนางตั้งแต่อายุ15อะไรอย่างนี้
แสดงว่าแม่ก็แบบว่าเหมือนบุกเบิกมาก่อนหน้านี้แล้ว
สมัยนั้นแล้วก็เรียนอยากรู้จริตเวเนเป็นยังไงจริตฟิลิปปินส์จริตเวียดนามเนี่ยเรียนหมดเลย อยากรู้เรื่องไหนเรียนเรื่องนั้นแล้วก็หาคนที่ว่าเป็น technician ทางนั้นนั้นมาสอนเราเลย
แล้วปีนี้คิดว่าคนไหนที่คิดว่าจะได้มงคะแม่
อุ้ย
แบบเวไหนที่แบบ
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย อันนี้ก็ต้องบอกว่าแล้วแต่หน้างาน เพราะว่าการฟาดฟันการเชือดเฉือนวินาทีต่อวินาที ตัวเต็งอาจจะตุ๊บตัวม้ามืดอาจจะขึ้น หรือตัวเต็งอาจจะนอนมงมาเลยก็ได้ อันนี้แล้วแต่ความสามารถแล้วแต่ว่ามงจะเลือกใครในวันนั้น
แต่นี้คือดราม่ามาแทบทุกวัน
ดราม่ามาทุกวันค่ะ มาตั้งแต่วัน first gate เปิดประตูสู่จักรวาล อยากจะบอกว่ามองนางงามให้เป็นความบันเทิง entertain เป็น entertainment อันนี้สำคัญ แต่ว่าการแข่งขันก็สำคัญ แต่ทีเนี้ยต้องดูให้เชิงลึกว่ามองยังไงให้สนุกดูยังไงให้สนุก นั่นแหละต่างหากคือ key ที่ทาง direction ที่เขาวางเอาไว้ ประมาณนี้
มันมีดราม่าที่แบบว่ากรรมการกลายเป็นว่าไปบูลลี่ตัวนางงาม
ก็ อันนั้นแล้วแต่ตัวบุคคล แต่จริงๆแล้วเรื่องความเหมาะสมไม่เหมาะสม จริง ๆ คือ character ของคนคนนั้นอยู่แล้ว ขึ้นอยู่กับว่าแต่เชื่อว่าทางกองเขาเลือกมาแล้วว่าเขาต้องการอะไร แล้วเพราะฉะนั้นแล้ว result ผลลัพธ์เป็นยังไงในตัวนั้น แต่ว่ากรรมการก็รับชะตากรรมไปค่ะอะไรอย่างเงี้ย
ส่วนตัวแม่คือเจอหรือยังแบบเจอกับจริงจังกับตัวเองดราม่า
ยั งไม่เจออะไรอย่างเงี้ยยังไม่เจอ
แต่ก็พร้อม
ไม่พร้อม <laughs> ไม่พร้อม
อย่างนี้จะตั้งรับยังไงคะแม่เพราะว่าเวลาเราเป็นกรรมการจะต้องมีการแบบมาพูดคุยแบบว่าให้คำแนะนำหรือว่าต้องติติงอะไรแบบเนี้ยแม่
อ่า อ่า
จริงๆเราเตรียมใจไปก่อนอันดับหนึ่งสองศึกษาข้อมูลอันดับสองแม่ทำ research นางงามนะ
อ่า
คนนี้เป็นยังไงประกวดเวทีไหนบ้างหลังบ้านเป็นใคร เราทำ research แล้วพอทีเนี้ยทุกอย่างการพูดคุยการคอมเมนต์ต่างๆน่ะมันต้องปิดท้ายด้วยคำแนะนำ ซึ่งพอเรามีคำแนะนำให้เขาหรือว่ามีว่าเขาต้องทำอะไรปัจเจกอะไรแนะนำเนี่ยเขาจะรู้สึก happy happy มากกว่าอะไรเงี้ย
แสดงว่าการเป็นกรรมการ MUT ไม่ได้ง่ายเลย
ยากมาก
ค่ะ
ยากมากเพราะว่าเสี้ยววินาทีต่อเสี้ยววินาที อันนี้คือสิ่งสำคัญ สติสติมาปัญญาเกิดอันนี้สิ่งสำคัญเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ขอโทษนะต้องปากแจ๋วปากจัดด้วยไหม
แล้วแต่ character อย่างวันนี้ไม่สามารถปากแจ๋วปากจัดได้ วันนี้ต้องชัด ต้องคอมเมนต์ในสิ่งที่ควรจะเป็น แล้วก็ต้องให้นางงามโชว์กึ่น เรื่องรอบวันนี้เป็นรอบ keyword
อ๋อ
ก็ต้องโชว์กึ่น
รอบใช้ความคิดรอบ
ใช่แล้วกรรมการยังไม่ได้นอนเลยอย่างเงี้ยแต่กรรมการก็จะนั่งอองอยู่แป๊บหนึ่ง
ก็คือแม่ใช่ไหมที่ไม่ได้นอน
วันไม่ได้นอนน้อย
อ๋อแต่ก็นอนนะ
ต้องปรับตัวแต่นอนน้อยแต่นอนนะ อะไรอย่างนี้
ดาราเนาะเราดูแลตัวเองยังไงแม่ พอแม่ตอนนี้ก็คือกลายเป็นดาราแล้ว
อ๋อเป็นดาราท่าน
อันนี้
ดูแลตัวเองยังไงอ่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราวิ่งงานเอยอะไรเอย
หนึ่ง แต่จะธุรกิจด้วยอะไรด้วย
เอาจริงนะมันถูกแยกเป็นอย่างนี้สมมติว่าธุรกิจสาขาสี่สาขา แล้วก็บริษัทโรงงานอะไรก็ว่าไป แล้วก็การ collab ตามตับกับแบรนด์ต่างๆ แล้วก็งานบันเทิงเลือกรับเมื่อมีเวลาว่าง อันไหนถ้าสะดวกไม่มีเวลาว่างอะไรยังไงก็ต้องขออนุญาตว่าเป็นรอบหน้านะคะ อะไรอย่างเงี้ยแต่อย่างทางบ้านเนี้ย Star Hunter เนี่ยพี่โอเป็นคนน่ารัก เราก็เลยเทคิวให้บ้านนี้ จริง ๆ ไม่ใช่ผู้ชายเยอะ ไฮไลท์อยู่ตรงนี้
นี้แล้วแม่
ผู้ชายเยอะแล้วเด็กหล่อๆเด็กบ้านนี้หล่อๆทั้งนั้นเธอแล้วฉันจะไม่เทคิวบ้านทุกอย่างมาลงบ้านนี้เหรอ
อะไรนะพี่โอบอกว่าไม่นี่แล้ว
เขาบอกว่าห้ามกินเด็กในบ้านคำเตือนถ้ากินผู้หญิงจะโดนออกเราเป็นผู้หญิงเราบอกเรายอมโดนออกเพื่อจะกินเด็กในบ้านเขา
อ่า พี่โออนุมัติแล้วนะ
พี่โออนุมัติไหมคะ ออกเลยค่ะ
ช็อต feel
อนุมัติให้ออกเลยค่ะคำเตือนหนักมากแม่ห้ามกินเด็กในบ้านเราว่าเอ๊ะยังไง
กฎข้อนี้ไม่ได้เลยนะ
ไม่ได้เลยนะกฎเหล็กเลยนะผู้หญิงกับผู้ชายผู้หญิงโดนออกแล้วเรา
ยากไหมยากไหมสำหรับเราอ่ะทำตามยากไหมคะ
คือเราพยายามวางตัวนิ่งแต่พระเอกแต่ละคนแต่ละเรื่องเนี่ยมาเล่นด้วยพยายามจีบเราแย่งกันนะดราม่าหลังเวทีก็ต่อยแย่งกันนะ ไม่มีใครห้ามเลยใช่ไหม ห้ามมาหยุดพูดอะไรอย่างเงี้ย น่ารักเฮ้ยจริงๆทุกเรื่องเนี่ยไม่ว่าจะเป็นหนังไม่ว่าจะเป็นละครนะน่าสนใจทุกเรื่องดูบทดูอะไรต่างๆน่าสนใจมากเลยก็เลยฝากเนื้อฝากตัวกับช่องนี้เนาะเป็นซีรีส์วายเรื่องแรกที่รับเล่นจริงๆเรารุ่นยายแล้วล่ะ เรารุ่นใหญ่มันควรจะเป็นซีรีส์ยายแต่ว่าก็มารับเล่นอะไรอย่างเงี้ยก็ดูแล้วว่า บริบทบทมันเหมาะสมพล็อตเรื่องเหมาะสม timing มันได้เวลามันได้ก็เลยรับ
เขาจะถามเรื่องอัปเดตที่อาการพี่มดดำนิดนึงแม่มด้ดำเป็นไงบ้างตอนนี้
โอ แม่มดตอนเนี้ยวันที่สองต้องไปป้อนยา นางไม่ยอมหลับ แชทกันอยู่ยังทำงานเลยแบบแม่กระเทยตายไม่ได้นะนางบอกกระเทยห้ามป่วยห้ามตายอะไรเราก็บอกว่าป่วยได้แต่ตายไม่ได้แต่ยังกินผู้ชายได้เหมือนเดิมนางก็ด่ากลับเลยปุ๊บแต่ทีนี้วันที่สองเนี่ยต้องบอกว่านางมีสภาวะความเครียดสะสมหนักมากแล้วทีเนี้ยเขามีความรู้สึกว่าลูกน้องเขาเยอะมากๆเพราะฉะนั้นเขาต้องแกร่งเขาต้องเป็นอะไรไม่ได้ในขณะเดียวกันเนี่ยร่างกายเนี่ยเขาเริ่มรู้สึกแล้วเขายังดื้ออยู่เราก็ต้องแบบเข้าบ้านนางแล้วอ่ะกินข้าวเสร็จนางก็อยากออกจากนอกบ้านไปกินข้าวนอกบ้านกันเราก็หิวหรือว่าอยากออกอยากออกอ่ะออกก็ออกไปกินข้าวเสร็จก็ป้อนยาแล้วทีนี้ปุ๊บก็ไม่ยอมไปโรงพยาบาลใช่ถอดน้ำเกลือปุ๊บวิ่งมาถ่ายรายการเข้าโรงพยาบาลเข้าเขาบอกสนุกเหรอแม่อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเตือนสติแต่ว่าแม่ไม่ฟังใครหรอกค่ะฉันแข็งแกร่งและฉันแข็งแรงแต่สไตล์เราก็มีหน้าที่เป็นกำลังใจให้แม่มดแต่นางก็ยังทำงานเนี่ยจริงๆอ่ะ15เนี่ยมีงานนะทุกคนขอเลื่อน
เลื่อนเพื่อแม่
ใช่ไปเป็นอีกวีคนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่นางก็ยังทำงานนางใจสู้
อาการโดยรวมเป็นยังไง
อาการโดยรวมจริงๆอ่ะปลายประสาทแล้วทำให้หน้ายกขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยแต่มีอาการมีโอกาสหาย 100% แต่ขอพักผ่อนขอให้นางนอน แต่นางไม่ยอมนอนประเด็นไม่ยอมนอนเลยนอนก็นอนไม่ลึกเลยอะไรอย่างนี้แล้วก็คิดอยู่ตลอดเวลาสภาวะความเครียดและกังวล
อันนี้ถือว่าเป็นหนักที่สุดสำหรับแม่มดดำไหม ว่าแกแบบ
เอาดิ ใช่ใช่ใช่หนักหนักแบบเห็นเลยอ่ะ
ค่ะ
หนักแบบเห็นอาการเลยจริงๆอ่ะอาการป่วยต่างๆเนี่ยนางอ่ะบางครั้งนางมีแต่ว่านางไม่ได้มาเห็นชัดนางก็นอนฉีดยาโน่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยแต่ครั้งเนี้ยคือด้วยความเห็นชัดเพราะว่าต้องทำงาน แล้วนางก็บอกว่าลูกน้องนางเยอะแล้วก็ทีมงานเบื้องหน้าเบื้องหลังอ่ะนางไม่อยากให้ทุกอย่างมันสะดุด นางก็เลยยอมที่จะแบบทำแต่ในขณะนางยอมทำทุกคนอยากให้นางหยุดหยุดแป๊บนึงเบรกตัวเองเข้าโรงพยาบาลบ้างทำอะไรบ้างอะไรเงี้ยไม่ยอม ไม่ยอมเลย
จริงๆเรามีกฎเหล็กให้แม่มดดำไหมแบบว่าขอสัก3 วันแบบนอนเพื่อพักอะไร
ทำกับคุณมดดำไม่ได้ค่ะคุณชาชาไม่ยอมค่ะไม่ยอมเชื่อไหมวันที่ เป็นอาการหนักๆก่อนเข้าโรงพยาบาลอ่ะยังต้องถ่ายงานเลยนะวันนั้นถ่าย KV โปสเตอร์ถ่าย KV หนังแล้วก็วันนั้นเสร็จแล้วก็มีถ่ายงานต่อที่บ้านแล้วเราก็นั่งงงเดี๋ยวนะเดี๋ยวแม่ กูทำได้กูทำไหวอะไรอย่างเงี้ยทำได้ทำไหวแต่ว่ามันเรารู้ว่ามันไม่ไหว ร่างกายบางทีมันต้องยอมกระเทยไม่ใช่เหล็กบอกว่าแม่กระเทยไม่ใช่เหล็กเจ็บได้ป่วยได้อะไรอย่างงี้
จริงๆเขาจะมีคนแซวว่าคนรวยก็ป่วยได้
ป่วยได้แต่จริงๆแล้วนางโชคดีอย่างที่นางรักษาไว นางรักษาไวแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นการฝังเข็มการฉีดยาการกินยาวันหนึ่งวันหนึ่งหลายตังค์นะแต่ว่านางก็รักษาตัวเองโดยลูกๆที่รอบเรียงรายรอบดูแลนางอะไรอย่างเงี้ยใช้รอบตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็ค่อยรักษากันต่อไปดูแลกันต่อไป
ใช่ ใช่ยังไงก็ฝากเรื่องเฟื่องนครด้วยนะคะวันนี้แต่
จัดเข้ามาได้
<laughs> แม่อ้อยแม่นะคะแล้วก็ลูกชายแต่ละคนลูกสาวแต่ละคนนะคะยังไงฝากเรื่องเฟื่องนครนะคะฝากติดตามนะคะฝากให้โอกาสนะน้องใหม่ในวงการนี้ด้วยนะคะฝากเนื้อฝากตัวฝากหัวใจนะคะ
ดราม่ามาได้เลยเนาะ
อะไรนะ
ดราม่ามาได้เลยนะ
ดราม่าอย่าไม่รับดราม่าไม่ถนัดไม่ถนัด อะไรนะคะ ฝากอัพได้ยามอยากกินใช่ไหมล่ะฝากอัพได้ยามมีโอกาสเรียนเชิญนะสาขาไหนก็ได้นะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะอินเสิร์ต
Welcome to Star Society.